สวัสดีครับผมผมเมฆพุทธคุณนะครับผมก็ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมอ่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับผมที่นำเสนอนะครับผม หกเหรียญนะฮะ <coughs> เป็นเหรียญหลวงพ่อพระชีนะครับผมของหลวงปู่ดุล วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะฮะ <coughs> นี่นะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อพระชีนะครับผมปีปีหนึ่งแปดเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่อ่า อีกเหรียญอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งที่งดงามนะครับผมของหลวงพ่อ อ่าเป็นเหรียญนะครับผม ของดีประจำจังหวัดสุรินทร์นะครับผมและยกเลยว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดเลยนะฮะ พระดีพิธีใหญ่เลยนะครับผม อ่าเป็นพิธีเดียวกับอ่า รุ่นสองนะครับผมปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมเป็นเหรียญกลมนะรุ่นสองจะเป็นเหรียญกลมนะ อ่าจำนวนสร้างหนึ่งหมื่นเหรียญนะผมอยู่ใน <coughs> หลวงปู่ดุลตลอดพรรษาเลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบ เหรียญพระดีพิธีใหญ่นะผมเหรียญนี้เป็น อ่าแนะนำเลยนะผม ราคายังจับต้องได้นะผม ก็ผมปล่อยเช่นเคยนะครับผม ผม ผมปล่อยเช่นเคยนะครับผม <coughs> เหรียญนี้เป็นค่อนข้างพระดีพิธีใหญ่พอสมควรนะครับผม ออกเลือดรุ่นเดียวกันปีหนึ่งสองนะผมเอ้ยขอไปครับรุ่นเดียวกับปีอ่ารุ่นเดียวกับรุ่นสองนะครับผม อ่า <coughs> เดี๋ยวไปส่องแต่ละเหรียญนะผม ขอลักษณะเหรียญจะเป็น รูปทรงอ่าเขาเรียกทรงอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมผมเรียกน้ำเต้าแล้วกันนะฮะ ผม อ่าเห็นนะฮะ นี่ครับผมลักษณะเหรียญจะเป็น เหรียญทรงน้ำเต้านะครับผมอ่า จะมีหลวงพ่อพระชีนั่งนะครับผม ข้างล่างเขียนหลวงพ่อพระชีนะฮะอ่าส่วนด้านหลังนะครับผม จะเป็นยันอักขระนะฮะ เหรียญนี้ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะผมไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะ อ่าไม่เล็กไม่ใหญ่เลยนะครับผม ก็ปัจจุบันเริ่มหายากแล้วนะครับผมผมมีแบ่งหกเหรียญนะครับผมย้ำผมมีแบ่งหกเหรียญนะฮะ ขอสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผม ก็สำหรับใครที่เร็วก็ เร็วนะครับผม <coughs> ผมปล่อยไปปล่อยตามสภาพนะครับผม นี่เห็นไหม ค่อนข้างสวยทุกเหรียญเลยนะครับผม อ่าเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะชี้จุดตายอีกทีให้ให้ดูนะผม จุดตายที่ผมดูนะผมก็ มีค่อนข้าง ส่วนใหญ่จะเป็นขอบมากกว่านะผมเพราะขอบของเก๊ยังทำไม่ได้นะฮะ อ่า คุณนะครับผม เห็นไหมขอบนี่จะเป็น รอยร่องรอยบักนะครับผม เดี๋ยวผมหาอะไรชี้ให้ดู นี่นะครับผมมาเห็นไหมนี่นะครับผม จะเป็นร่องเป็นบักตรงนี้นะผม สังเกตหน้าหลวงพ่อตรงใต้ฐานนะครับผมอ่าจะเป็นร่องอุ้ยขอไปครับผม เป็นร่องนะอ่า ซื้อพระกับผมนะครับผม ก็เช่าบูชาพระผมไม่ต้องห่วงนะผมผม มีตัวตนแน่นอนนะฮะ มีตัวตนแน่นอนนะครับผม ออกหลังไมค์ก็เยอะนะผม แต่ผมแนะนำยินดีนำเสนอครับรุ่นนี้ครับเป็นพระดีพิธีใหญ่ราคาจับต้องได้นะผม เดี๋ยวผมบอกราคาไปเลยดีกว่านะครับผมก็เผื่อใครสนใจนะฮะ ก็เหรียญนี้ผมออกเหรียญอ่าสองเหรียญ มีทั้งหมดห้าเหรียญนะครับเอ้ยขออภัยครับมีทั้งหมดหกเหรียญนะครับผม ก็มีเหรียญหนึ่งสภาผ่านการใช้มาแล้วนะครับผม ผมเอาห้าร้อยห้าสิบนะครับผมเหรียญนี้นะ ผ่านการใช้นะครับผม ไม่มืออ่อนเลยเนี่ย เห็นไหม ก็สภาพผ่านการใช้นะผมเอาไปใช้ในด้านพุทธคุณนะผม ส่วนเหรียญนี้สวยๆนะก็ผมออกเหรียญละพันนะผม รวมส่งนะผมยังไงก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ มาได้นะครับผม เหรียญละพันเลยนะ อ่าเป็นพระออกรุ่นเดียวกันกับรุ่นสองนะผมเป็นพระดีพิธีใหญ่ปลุกหลวงปู่ปลุกเสกนานพอสมควรนะผม อ่า สำหรับใครที่สนใจนะผม ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด สาม ห้า สาม สี่ หกโทรมาได้เลยนะผมหรือ ไอ ดี ละอ่า ไอ ดี ไลน์ มาได้นะครับผม หนึ่งพัน ที่ผมถือว่าถูกเลยนะครับผมเมื่อเทียบกับพุทธคุณนะครับ ก็สำหรับใครที่งบน้อยนะครับนี่ครับผมห้าร้อยห้าสิบนะฮะ แล้วผมจบคลิปนี้ผมลงเลยนะครับผมอ่า ผมจบคลิปนี้เสร็จผมลงเลยนะครับผม ก็ใครไวใครได้นะฮะ <coughs> ก็ของผมมีปิดตาด้วยนะครับผม มีปิดตานะฮะ ปิดตาไปประกวดงานขอนแก่นล่าสุดมานะครับผม ก่อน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 จะโควิดนะครับผมอ่า น่าจะก่อนจะโควิดนะครับผมอ่าเป็นได้ที่หนึ่งนะครับผมของงานขอนแก่นนะฮะ แต่ผมรีวิวคลิปหน้านะครับผม ก็จะมีเม็ดแตงเหลือเม็ดนึงนะฮะผม เห็นถามบางคนเขาถามกันมานะผมผมยังไม่ได้ตอบเลยผมไม่มีค่อยมีเวลานะผมนี่ครับผมค่อนข้างแดงเลยนะครับผม เหรียญจริงสวยครับเหรียญจริงสวยเหรียญนี้ฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจพระชีนะครับผม หลวงพ่อพระชีหลวงปู่ดุลปลุกเสกนานนะผมอ่าก็ โทรมาได้นะผมสายตรงมาได้นะผมไม่ซื้อไม่ว่านะผมผมผมไม่เคยซีเรียส ไม่เคยซีเรียสเลยนะผมผมก็ ผมรู้สึกดีใจนะผมที่อ่ามีคนโทรมาพวกอะไรมาถามนู่นนี่นั่นผมก็จะตอบเท่าที่ผมรู้นะผม ครับผม <coughs> โทรมาได้เลยนะผมโทรมาเล่น พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องอย่างเงี้ยนะผมอ่าโทรมาได้นะผม ก็ยินดีให้ความรู้เท่าที่ผมจะตอบได้นะครับผม แต่เหรียญเหรียญค่อนข้างสวยนะครับผม เหรียญค่อนข้างสวยนะฮะพระดีพิธีใหญ่นะผม ผมเองก็จะเก็บไว้สักเหรียญนะฮะ <laughs> เก็บไว้สักเหรียญนะครับผม ก็ค่อนข้างของผมค่อนข้างก็เหลือเยอะนะครับผมตอนนี้ก็กายทิพย์ก็เหลือนะผมแต่กายทิพย์เป็น กายทิพย์อาจจะอาจจะแรงหน่อยนะผม อ่าสำหรับใครที่ทุนหนานะผมแต่สวยจริงนะผมรับประกันเลยนะครับผม รับประกันความสวยนะครับผมกายทิพย์อาจจะแรงหน่อยเลยนะครับผม สำหรับใครที่ทุนหนาเพราะผมได้มาแรงนะพอสมควรนะผม อ่า <coughs> ก็ผมจบคลิปนี้ ผมลงจบคลิปนี้ผมก็จะลงคลิปเลยนะผมก็สำหรับใครเร็วใครได้นะครับผม ก็วันนี้ผมเมฆพุทธคุณก็ขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ